สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มทองเกษตรพักโกครับพามาดูมันสำลังครับใหญ่ยาวขาวอวบนะครับต้นอายุน้อยน้อยอยู่เลยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสลาวุสินทุวรรลอดครับสวัสดีครับผมนายสมศักดิ์ภูลำนาวครับพี่สมศักดิ์เจ้าของแปลงใช่ไหมครับครับผมแปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับตำบลหนองปิงอำเภอละขันจังหวัดกาญจนบุรีครับอือฮึนะครับแปลงมันของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ ทั้งหมดเลย200ไร่ครับแล้วที่เรานั่งอยู่กี่ไร่ครับตรงที่เรานั่งนี่อยู่40ไร่ครับ40ไร่ครับผมพันมันสับหลังพันอะไรครับเจ็ดสองเกษตรเจ็ดสองครับเกษตรเจ็ดสองครับผมนะครับเมื่อกี้พี่วุฒิขุดนะครับให้เราดูสองหลุมครับนี่นะครับอายุเท่าไหร่ครับพี่ซักอายุเท่าไหร่พี่แปลงนี้มันอายุเท่าไหร่สามเดือนครึ่งครับ สเดือนครึ่งนะนะครับไม่ใช่อายุพี่ศักดินะอายุมันสำหลังนะครับผมอายุมันสำหลังนสเดือนครึ่งมาขนาดนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับดีกว่าทุกปีครับเกิดอะไรขึ้นครับเพราะใช้โฟทีฉีดพ่นทางใบครับฉีดไปกี่ครั้งครับฉีดไปสองครั้งครับฉีดไปแค่สองครั้งเองครับผมอืมแต่ละครั้งที่ฉีดพ่นมีการเปลี่ยนแปลงของต้นและใบยังไงบ้างครับใบจะเป็นมันต้นแข็งแรงหัวดกยาวใหญ่ เราจะเราจะดูทุกครั้งที่เราฉีดปนะอ,อนจะจะเว้นระยะคือว่ายี่ิบวันฉีดทิง้งประมาณ15-20วันฉีดคร,ครั้งหนึง่งครับนะครับก็ถือว่าฉีดบํารุงอย่างต่อเนื่องครับผมนะครับนี่ครับพ่วุฒมาเห็นมันสำลังของพี่ศักดิ์เป็นไงบ้างครับ ก็ประทับใจครับแล้วก็ดีใจกับพี่ศักดิ์ครับที่เห็นผลลัพธ์ออกมาดีแบบนี้ทั้งดอกใหญ่แล้วก็ยาวต้นอวบแข็งแรงครับซึ่งตอนนี้สูงท่วงหัวแล้วครับมันแค่สามเดือนครึ่งนะครับประทับใจครับโอเคนะพี่ศักดิ์ครับครับผมเห็นมันสำลังของเราแบบนี้นะครับคิดว่าการใช้โฟทีจะช่วยลดต้นทุนมากน้อยแค่ไหนครับลดต้นทุนได้มากเลยครับอยากจะให้ชาวเกษตรกรมาใช้ตัวนี้ครับ ลดต้นทุนได้มากก็จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้มากครับผมแน่นอนว่าราคาผลผลิตเราควบคุมไม่ได้ครับแต่เราสามารถควบคุมต้นทุนของเราได้เนาะครับผมครโดยการเสริมด้วยฮอร์โมนโฟทนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นครับนะครับความประทับใจของพี่สมศักดิ์มาเรียบร้อยแล้วครับมันกําหลังเพียงอายุ3เดือนครึ่งนะครับพันครับเอาใจช่วยครับขอให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับทุกๆแปลง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่สมศักดิ์ขอให้นะครับประสมผลสำเร็จจากการเก็บผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้ผมนัทพงศ์กันทองเกษตรและโรคลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ